อุ้ย แต่หน้ายังงงๆอยู่เพิ่งตื่น อะจุ๊บ ทำไงสองมือเอ้ย
อือหือแขนแม่มันใหญ่มากบัง
อุ้ยอุ้ยแรง
แขนเดียวบังลูกมิดเลยอะ
ทำไงดี มันเป็นมุมกล้อง <laughs> พูดอย่างนี้มันเคืองเอาไว้ไหนดีวะเนี่ย เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสองมือสวัสดีค่ะคุณแม่ นั่งให้ตรงๆมันถึงจะหวัดดีได้
อันนี้นอนแล้วนะ
นั่งไม่ได้จะกิน
อันนี้กินนอนแล้วนะ
เออตัวกินนอนเหรอเออนั่งงี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สองมือยังไงคะ สวัสดีสองมือเออ
เออ เก่งมาก
ตั้งยังไม่ตรงเลยเนี่ยตั้งไข่ล้ม อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะสองมือค่ะสวัสดีไง เออพยายามเอามือใส่มือเราสองมือให้ได้ อร่อยไหมคะ หอมจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน มิ้ว มิ้ว จุ๊บก่อน
นั่น
กินได้ ทำไมร้องไห้อ่ะลูก หอมจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บแล้วให้กินจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บงี้ อ่ะแล้วก็กิน แม่หลายอย่างเหลือเกินลูกลำบากใจแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ทำไมลิ้นมันดำอ่ะ
ฉลาดไง
ไม่หรอกอาหารนั่นอ่ะ
<laughs> อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยจุ๊บ เก่งชุดๆฉลาดที่สุด อ่ะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สองมือไงอึ๊บอึ๊บพยายาม
โอ้เก่งอะมันให้เองอ่ะ
พยายามที่จะอึ๊บขึ้นมาแบบเหมือนยังไม่ค่อยรู้จังหวะที่จะแบบ เอาสวัสดีค่ะก่อน
มันหอมไหมอาหารมันหอมไหม
หอมดูสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน
มันมองอาหารไงก็เธอไป
สวัสดี
โอ้ให้เองเลย
<laughs> เงียนนะ
นี่ใช่เปล่าใช่ยะ
ไม่ใช่ เอ้ยน้องมองอาม่าเหรอสวัสดีค่ะหอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อน หอมก่อน
นี่
หน้าตาก็ไม่ค่อยฉลาดฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> หอมจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนแล้วจุ๊บแล้วให้อะ จุ๊บแม่ก่อนเนี่ยจุ๊บก่อน อ่ะแล้วก็ได้กิน
อืม อืม
แม่เป็นผู้หญิงมีค่าจะทำอะไรต้องมีค่าทั้งนั้น เข้าใจไหมจุ๊บก่อน
อืม
ฉลาดมากเลยนะสอนแป๊บเดียวแบบทุกอย่างสอนแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดเลยอะ
อืม คือฟังรู้แล้วไง
ของเธอ ฉลาดได้แม่มาเต็มเต็มเลยอะ หอมก่อน เอาเกาเป็นหมาเลย เอาหอมแม่ก่อนเร็วเร็วเอาไหมเนี่ยหอมก่อนเลียตีนไปแล้วชอบเลียหน้าแม่ เอาหอมก่อนหยวนหยวน อ่ะเร็วเอาไหม สวัสดีค่ะก่อนอะสวัสดีค่ะก็ได้ ทำยังไงไม่เอาอย่างเงี้ย แม่ดู คือมันทรงตัวไม่ได้อะแม่ อะตู้ตาก่อนอะตู้
แม่มันต้องให้มือนู้นสิมือนี้บังอ่ะมันจะมองเห็นได้ไง
อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ถนัดไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสองมือนะ อึบ
อื
โอ
ม้เก่งว่ะ
ยมันเอ้ยหล่นแล้ว ทุจ้าทุจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน จ้าแม่ก่อนสวัสดีจ้า จ้าแม่ก่อน อ่ะจ้าแม่ก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อน จ้าไง มิวจ้าไงก่อน จ้าไง เอ้
อ
ยมันเก่งจริงๆ
ืม
จ้า หอมแม่ก่อนก็ได้อะหอมหอมทีเดียวได้กินเลยหอมก่อน แค่นี้แหละ
อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า ดีจ้า นั่งเหมือนลิง
เคี้ยวยังกรุบกรุบเลย
แข็งไปไหมลูกแข็งไปไหม
เขาต้องซุปอันนี้ไม่เคยซุปน้ำให้ลูก
เดี๋ยวแม่ไปบอกเขาให้ทำให้นิ่มกว่านี้
<laughs>
สวัสดีค่ะก่อน อึ๊บ
โอ้มันจะยกอีกข้างให้เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ เริ่มรู้แล้วแม่ไม่อยากได้ข้างเดียว อ่ะสวัสดีจ้า เดี๋ยวสวัสดีจ้าสองมือโอ้จ้าจ้าจ้าดีดีดิจ้าสองมือก่อนอีกมือนึงจ้าก่อนสวัสดีจ้า
อืม อือหือเก่งมาก
เก่งมากนั่งให้ดีๆนั่งอย่างนี้มันหวัดดียาก
นั่งแล้วเริ่ม
ไหล อ่ะ จุ๊บก็ได้กิน
หอมไหมอาหารมันหอมไหม เม็ดใหญ่จัง อืม
เม็ดใหญ่เนาะเพราะมันเด็ก3
อืม
เดือนขึ้นไปอันนี้ก็3 เดือนพอดีเป๊ะเลยนะ3 เดือนเมื่อวานพอดีจ้าก่อนจ้า
เอ้ยมีผมอะผมติดปลายเท้ามันอะ
ไม่ใช่ผม
คือ
อะไรอ่ะ แม่ปิดแล้วใช่ไหมแม่ปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ติด ยังเลย
โห